สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่บ้านของเรานำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง วัตถุดิบและเครื่องปรุงของเรามีดังนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราเอาหมู3ชั้นนะคะ มาหั่น ชิ้นจะประมาณนี้นะคะ หั่นเป็นแบบนี้แล้วก็จะมาซอยเล็กหน่อยอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณเซนครึ่ง เซนครึ่งเซนหนึ่ง พอเดี๋ยวทอดจะหดนิดนึงจะไม่ต้องใหญ่มากแล้วแต่ความชอบอะค่ะ ค่ะทีนี้เรามาเตรียมเต้าหู้นะ เต้าหู้เราก็ชิ้นประมาณ หั่นประมาณเซนหนึ่งแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ตัวเต้าหู้นะคะว่าได้เต้าหู้มาลักษณะแบบไหน ก็อยู่ที่ประมาณสักเซนคูณเซนอย่างเงี้ยได้ค่ะ ถ้าเล็กไปมันก็จะเละ ถ้าใหญ่ไปมันก็ไม่อร่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เต้าหู้เราจะใส่มากกว่าหมูก็ได้นะคะ เราจะใส่หมูมากกว่าแล้วแต่ค่ะ ใส่เต้าหู้เยอะก็ประหยัดค่าหมู หมูแพงกว่านะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก เวลาเราซื้อมา มันอาจจะเป็นตัวหรืออาจจะหั่นมาแล้วเป็นชิ้น อันนี้หั่นมาแล้วเป็นชิ้น แต่ชิ้นที่เขาได้มาเนี่ย คือเรายังไม่พอใจลักษณะของมัน ก็จะมาหั่น ให้เป็นเส้นแบบนี้เล็กหน่อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ ประมาณให้เป็นเส้นเล็กหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ชิ้นพอๆกับเต้าหู้แต่เล็กกว่า ถ้าเล็กมากเวลา ต้มมันก็จะหด ทีนี้เราเอาน้ำมัน ใส่กระทะตั้งไฟไว้นะคะ เราจะมาทอดเต้าหู้ก่อนค่ะ ทอดประมาณนี้นะคะ เต้าหู้เรา เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เอาสีสันขนาดนี้แล้ว เราก็จะตักพักไว้นะคะ ค่ะแล้วเราเอาหมูนะคะที่หั่นไว้ มาหมักค่ะ ใส่ซีอิ๊วหวาน3ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ ซอสแม็กกี้2ช้อนโต๊ะน้ำตาล1ช้อนชาค่ะ รสชาติพวกนี้เราหมักไว้ให้เพิ่มมันเข้าเนื้อนะคะเดี๋ยวพอเราต้มอีกทีเราจะเพิ่ม รสชาติอีกทีหนึ่งค่ะ หมักไว้ประมาณสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ5นาที10นาทีก็ได้ค่ะไม่เป็นปัญหา ค่ะจากนั้นเราก็น้ำมันใส่กระทะ พอประมาณนะคะนิดหน่อยไม่ต้องเยอะมาก นำหมูที่หมักไปทอดค่ะ หัวหน้ารากผักชีนะคะใส่ไปเลยค่ะ จะได้หอมนะคะ หลังจากที่เราผัดมาได้ประมาณสัก5นาทีค่ะสังเกตดูจากว่าน้ำมันงวดไป มันจะเหลือคล้ายๆกับน้ำมันนะคะ หมูจะขึ้นเงา เครื่องปรุงทั้งหมดมันก็จะรัดเข้าไปตัวหมูนะคะเพิ่มรสชาติในตัวหมูเลยค่ะ ค่ะเท่านี้ค่ะพอแล้วนะคะ เราก็มาใส่หม้ออีกใบหนึ่ง เทหมดเลยนะคะทั้งน้ำมัน หลังจากน้ำเราก็เติมน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ เติมใน กระมังที่เราหมักหมู จะมีเศษเหลือที่เราหมักเอาไว้ น้ำปรุง ค่ะ ใส่น้ำให้ท่วม หมูมานิดนึง เพื่อให้มีเนื้อที่เดี๋ยวเราจะใส่เต้าหู้เข้าไปค่ะ ค่ะ ใส่เพิ่ม ก็เริ่มเอามาตั้งไฟนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่เครื่องปรุงเพิ่มอีกนะคะซีอิ๊วหวาน ก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยก็2ช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำตาล 1ช้อนชา ซอสแม็กกี้ 2ช้อนโต๊ะ ค่ะอันนี้เวลาถ้าเราเสร็จแล้วรสชาติเราสามารถปรุงเพิ่มได้อีกตามที่เราชอบคนชอบหวานหรือชอบเค็มมากกว่านั้นก็แล้วแต่แต่แนะนำว่าให้รสจัดหน่อยเพราะว่าเวลาเราใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้มันเจือจางรสชาติลงนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะแล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆประมาณสัก10นาที เราก็จะมาชิมรสชาติดู ค่ะนี่เดือดแล้วนะคะ เราก็หรี่ไฟ อ่อนแล้วต้มต่อนะคะเปิดฝาแง้ไว้ก็ได้ค่ะ ต้มต่อไปให้ครบ10นาทีที่เราตั้งเอาไว้นะคะ หลังจากที่เราต้มต่อครบ10นาทีนาทีแรกแล้วนะคะ เราเปิดฝานี้ค่ะแล้วเราก็ใส่ปลาหมึกไป ปลาหมึกมันกระโดดหนี อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เส้นเวลาเราซื้อมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมาหั่นก่อนนะคะ หั่นประมาณ2เซน นำเส้นนะคะที่มันนึ่งเอาไว้แล้วอ่ะ อันนี้เส้นนุ่มแล้วใช้ได้ค่ะ อันนี้คือถั่วงอกที่เราลวกไว้ ลวกให้สุก กุ้งแห้งเราจะลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ แล้วก็น้ำทิ้ง แต่บางคนเขาก็จะ เอาไปทอดอะค่ะ ต้องใส่น้ำให้เยอะนิดนึง ค่ะ ค่ะ ได้เลยคือกระเทียมเจียว โอเคค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
ว้าว
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ